สวัสดีนะคะเพื่อนพี่สิริ นี่ผ่านเพื่อนมาอัปเดตอะโวคาโด อายุหนึ่งเดือน ต้นโตมากงาม งามดี อันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ เพาะจากเมล็ด อายุได้หนึ่งเดือนสามสิบวัน อันนี้คือมะม่วง อาร์ ทู อาร์ ทู กำลังงาม พี่สิริก็เดี๋ยวจะต้องย้าย ต้นนี้งามมาก เนี่ย เพาะจากเมล็ดนะเพื่อน ให้เพื่อนดูเมล็ด เนี่ย งามมากแล้วดู แตก แตก แตกเยอะมาก เอาไปไหนละ นี่กำลังแตกกิ่งเยอะมาก เพื่อนๆดู หนึ่ง สอง สาม กิ่ง ดินกบไว้ แต่ว่าอันนี้อยู่ในดิน ลงแปลงดิน รากน่าจะเดินหาอาหารได้ดีมาก ไม่ได้ลงกระถางนะ นี่อยู่ในดิน งาม งามมากๆเลย ต้นนี้หนึ่งปี อันนี้อะโวคาโดหนึ่งปีของพี่สิริ อายุหนึ่งปี สูงหนึ่งเมตร อันนี้ไม่ใช่ลูกอะโวคาโดนะเพื่อนๆ นี่เป็นพริกจินดา ก็งามดี นี่ขยายให้เพื่อนดูสูงหนึ่งเมตรนะคะเพื่อนใช้เวลาปลูกหนึ่งปีนะ ต้นพันธุ์จากเมล็ดเนาะ นี่อะโวคาโดบูเจ็ต อายุหนึ่งปี ดินที่ปลูกนะคะเพื่อน เป็นดินหมักใบไม้ ตรงนี้เป็นดินหมักใบไม้ทั้งหมดนะคะ พี่เสียวใบไม้มาหมักหมักแล้วก็ใช้ เอ่อ ปุ๋ยของ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกขี้วัว นะ ทำการ เอ่อ บำรุงดูแลด้วยน้ำหมักปลา นะ น้ำหมักปลาเร่งการเจริญเติบโต นี่ แตกยอด แตกยอดได้ดีมาก งามมาก อันนี้คือต้นส้มเนาะเพื่อนเนาะ ต้นส้มที่ปลูกไว้ในกระถาง ส้มพันธุ์อะไรยังไม่รู้นะคะ เพราะว่ากินแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ เอาเมล็ดพันธุ์ไป เพาะ แต่ว่างามมาก งาม ใบเขียวปึ๊ดปัดเลยนะเพื่อนนะ เนี่ย อันนี้ก็คือดิน ดินที่เราใช้ก็คือดินหมักใบไม้นั่นแหละเพื่อน ที่พี่สิริมาปลูก ดูใบ ใบเขียวปัดเลย นะคะ อะโวคาโดงามมาก มาอัปเดตให้เพื่อนดู ดินหมักใบไม้นะคะเพื่อน สามารถปลูก พืชปลูก ต้นไม้ได้งาม นะ พี่สิจะให้เพื่อนดูดินเนาะ ดินไม่มี ดินเนี่ยไม่มี ไม่มีเอ่อแข็งเลยนะเพื่อน ดินร่วนดีมากเห็นไหมคะ เนี่ย นี่ดินอยู่ในกระถางนะ แต่ดินร่วนมาก มีแต่ดินหมักใบไม้ทางนั้นนะคะเพื่อนที่พี่สิริใช้ปลูก และนี่ก็เอ่อ มะยงชิด นะ เนี่ยมะยงชิด ดูดิน ดินที่พี่สิริอันนี้เป็นก้อนถ่านเนาะเพื่อป้องกันเชื้อรา เห็นไหมคะ ดินร่วนมากดินไม่แข็งนะเพื่อนนะดู เพื่อนๆดูดิน ถ้าเป็นดินที่เราไปซื้อกำลังแตกยอดเยอะมาก เห็นไหมคะพี่สีตัดแต่งกิ่งแล้วให้เขาแตกยอดมาใหม่ กำลังแตกเยอะเลย เนี่ย เต็มเลยนะคะ นี่เป็นชมพู่มะเหมี่ยว เพาะจากเมล็ดเหมือนกัน เนี่ย เพื่อนๆดู ดูว่า ดูดิน ดินเนี่ยมีความร่วนซุยดีมากๆ นี่คือดินจาก จากดินที่ใช้ใบไม้มาหมักนะ ใช้ใบไม้มาหมัก นี่เป็นชมพู่มะเหมี่ยว เพาะจากเมล็ดเหมือนกันนะ เอ่อ บางคนอาจบอกว่าใช้เมล็ดเพาะเนี่ยอาจจะได้กินช้า แต่ว่าพี่สิริเชื่อว่ามันไม่ช้าหรอกเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราดูแลดีๆนะ ต้นไม้เนี่ยได้อาหารสมบูรณ์ เต็มที่ก็น่าจะสามปีนะ สามปี สี่ปีก็น่าจะติดลูกนะคะ ถ้าเราดูแลดี เพราะว่าพี่สิริได้ดูจากเอ่อสวนของเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube นะ บางคนปลูกแค่ในกระในตะเข่งเนาะ ในตะเข่งในตะกร้าเนี่ย อะโวคาโดเนี่ย สามปีก็ติดลูกนะคะ เราดูแลดีเขาก็น่าจะติดลูกนี่แตกกิ่งแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ย แตกกิ่งออกมา อันนี้อีกกิ่งหนึ่ง ดู เห็นไหมคะ เราก็ได้กิ่ง แสดงว่ารากเขาเดินดีมากนะ เดินดีมาก ถ้าแตกยอดแตกกิ่งอย่างนี้ แสดงว่าอะโวคาโดเขาเริ่มมีการขยายรากแตกรากได้ดีมากๆนะคะ ค่ะ เนี่ย นี่หนึ่งปีนะ ถ้าเราดูแลดีอาจจะเพียงแค่สามปี ก็อาจจะติดลูกก็ได้นะ ไม่ต้องรอแปดปีหรอกนะปุ๋ยอินทรีย์ก็สามารถที่จะเร่งผลผลิตได้นะคะ เพื่อนๆ เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีให้สิ้นเปลืองนะคะ เพราะว่าเคมีปุ๋ยเคมีเนี่ยคือประเทศไทยนำเข้าก็จะมีมูลค่าแพงนะ เราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละดูแลต้นพันธุ์ต้นพืชนะ ก็สามารถเร่งการผลิตได้นะคะ นี่ดูส้ม ใบนี้เขียวปื๊ดปั้นเลยนะส้มนี้อยู่ในกระถางเนี่ยน่าอายุก็สองปีนะ เพาะจากเมล็ดพันธุ์ อันนี้เขาอยู่ในกระถางนะคะเพื่อนๆ อยู่ในกระถาง แต่ว่าตอนนี้รากก็น่าจะเดินลงไปอยู่ในดินแล้วนะคะ เดินไปหาอาหารเองแล้วนะ เพราะว่าดูจากการเจริญเติบโตแตกยอดแตกใบนะ เขาเจริญเติบโตได้ดีมากนะ เพราะว่ากระถางเนี่ยไม่สั่นคลอนแล้ว แสดงว่ารากเดิน เดินไปหาอาหารเองแล้ว แล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะ มะยงชิดก็เหมือนกันนะ รากเขาก็ลงไปในพื้น เพราะว่าข้างล่างนี่เป็นพื้นดินนะ เป็นพื้น เป็นดินนะ เป็นแปลงดินทั้งหมด เนี่ยเขาก็คงเดินไปหาอาหารเองอยู่ในดินนะ อันนี้ก็เป็นเสาวรสนะของน้องบี ช่องแม่บีปลูกผัก น้องก็ให้เสาวรสมา พี่สิริก็เอาลูก เอาลูกมาแล้วก็แกะเอาแต่เมล็ดเนาะ แล้วก็มาเพาะเนี่ย ก็มีอยู่ทั้งหมดสี่ต้น แข็งแรงมาก ต้นแข็งแรงมาก แต่ว่า คือปีนี้ไม่ได้ปล่อยให้เขาเลื้อยเนาะ ไม่ให้เขาเลื้อยนะ ก็เดี๋ยวเราต้องจัด จัดที่จัดทางให้เขาเลื้อยใหม่นะ เผื่อเราจะได้กินลูกกินผลเนี่ย เสาวรสของน้องบี ต้นใหญ่มากนะเพื่อนเนี่ย ดูต้น นี่คือต้นของเสาวรสเบ้อเร่อเลยนะ อันนี้อยู่ในแปลงดิน เขาอยู่ในแปลงดิน ลงดินดูต้น ต้นใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก เนี่ยค่ะ ก็ผ่านเพื่อนมาอัปเดต ต้นพืชพันธุ์ไม้ที่อยู่ในสวนที่พี่สิริได้ดูแลเนาะ ที่บ้านที่กรุงเทพ ต้นเบ้อเร่อเลยอะโวคาโดนะ แต่ที่อยู่ในกระถาง เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดู อันนี้คืออะโวคาโดที่พี่สิริปลูกไว้ในในเข่งเนาะ นี่ในเข่ง มาอัปเดตให้เพื่อนดูนะ เขาก็กำลังแตก กำลังแตกกิ่งแตกยอดใหม่เนาะ แล้วก็มีการแตกยอดแตกใบได้เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยนี่ค่ะ นะ ก็ผ่านเพื่อนมาอัปเดตนะคะ ก็กำลังงามนะคะ แต่ว่าต้นน่ะเขาก็ไม่ได้ ถ้าเขาอยู่ในกระถางเนี่ย คือเราต้องให้อาหารเพิ่มเติมเนาะเพื่อนเนาะ เพราะว่า เอ่อ เขาหาอาหารเองไม่ได้นะ ไม่เหมือนกับที่อยู่ในดิน ถ้าอยู่ในดินเนี่ยรากเขาจะเดินไปหาอาหารเองได้ดีนะคะ นี่คืออะโวคาโดที่พี่สิริปลูกไว้ในเข่งเนาะ อายุสามสิบวัน นี่ก็งามดีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็กำลังโตอะเนาะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบเต็มที่นะ ยังไม่ได้เต็มที่ แต่ว่าก็แตกยอดแล้วนะคะ นี่ แตกยอดแตกใบดีนะคะ นี่ ดูชมพู่พี่หน่อย อันนี้ชมพู่พี่หน่อยก็งามมาก แตกยอดดีมากๆนะ แสดงว่ารากเดินดีมาก เนี่ย ดูเพื่อนๆดู ค่ะ อันนี้ของพี่หน่อยบ้านไร่วังพยอมนะคะ ชมพู่เป็นชมพู่เพชรนะคะ นี่พี่สิก็อยากปลูกเนาะ เพราะว่าชอบชอบทานชมพู่ ชอบทานอะโวคาโด ก็เลยต้องปลูกเนาะ เลยต้องปลูก ปลูกกินเองนะคะ ชมพู่ก็กำลังงาม แตกยอดเยอะมากอะ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราปลูกไว้ในกระถางเราจะได้กินไหมนั้นเพื่อนๆ นี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่สิจะมาอัปเดต พืชต้นไม้ที่อยู่ในสวนนะคะ ที่ ผ่านการดูแลมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะเพื่อน